นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนเหรอไหน วันนี้นะ เดี๋ยวป๊าป๊ารถเราอ่ะสกปรกมากเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปร้านล้างรถ อัตโนมัติ เราอยู่ในรถนะ เราไม่ต้องลงในรถเลย เราจอดเฉยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะทำงานฮืดเข้าไปเลย เด็กๆอยากรู้ยัง
อยากแล้ว
เด็กๆเคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่เคย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ อ่า นี่นะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าเครื่อง อ่า เราต้องปรับเป็นเกียร์ N นะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ป๊าป๊าปล่อยมือแล้วนะนี่ นี่เห็นไหมป๊าป๊าปล่อยมือนี่ ปล่อยพวงมาลัยนี่รถมันเคลื่อนไปเองแล้วเนี่ย อ่า มันจะปั่น มันจะปั่นให้เราอัตโนมัติเลยนี่ มันเป็นระบบของมันนะ นี่เด็กๆเห็นไหม โอ้ ว้าว ปั่นแล้ว โอ้ นี่ กลัวไหมล่ะ น่ากลัวไหม มันเสียงดังแป๊บเดียวใช่ไหม อ่า เสียงดังแป๊บเดียวเนาะ โอเคป๊าป๊าไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งอะไรเลยนะ นี่
กลัวใส่แว่นดีกว่า
โอ้ ใส่แว่นจะได้ไม่เห็นใช่ไหม นี่ แล้วเดี๋ยวก็จะไปโผล่ข้างหน้าแล้ว ใกล้โผล่แล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว นี่เห็นไหม อ่า ถึงแล้ว อ่า เดี๋ยวเราก็ไปเช็ด แป๊บเดียวเองเห็นไหม
กลัว
ไม่กลัวแล้ว
ใส่แว่นน่ากลัวจัง
เออนี่
มันเหมือนไอตัว ตัวโตโมอ่ะ
เหมือนอะไร
ตัวโตโม
ลูโม่อะไร
ต้องใส่ชุดสีขาว
<laughs> อ่าตอนนี้เราให้พี่เขาเช็ดรอบคันอยู่ ทำความสะอาดเช็ดรอบรถ
ทำไมไม่เอาแบบนี้ไปรับแม่นางก่อน
นี่ไงเดี๋ยวเราเช็ดล้างรถเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับแม่แนนนี่เห็นไหม พี่เขาก็ล้างรถให้เราอยู่อ่า
ถ้าหลังนะ ล้างล้างรถ
ล้างรถไง
เช็ดรถ
เช็ดรถให้เราอยู่
พ่อรถรถเรามันสกปรกพ่อเป็นฉี่
เยี่ยม ใช่เป็นขี้นกหยดใส่ใช่ไหม โอเค วันนี้ตื่นเต้นไหม อ่าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม
เจอกันไหม
่